คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet 711 ไปเที่ยวทะเลกันหน่อยนะ Bikini Paradise ไปครับ งบไม่เยอะเท่าไหร่เอาเบ็ด50ก่อนแล้วกันงบ 8K ไปอุ้ย เอาเลยเหรอ ทำไมไม่เต็มสักแถวอะ มา ตามล่า 5,000 เท่า 10,000 เท่าเรายังได้มาแล้ว ภาษาก็อีกแค่ 5,000 เท่า ชิวๆ ถ้าแตกนอกได้ถึง 3K บวกมาแล้วเป็น 11K เลิกนะครับ คูณ 4 เย้ ทุนยังไม่ยุบเลย จัดไปวัยรุ่น จึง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 กำ วาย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 อะไรวะเนี่ย เอาวายมาดิ วาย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  ได้ปะ800เองว่ะ5 รอบครับ2 3 4ก็ได้มาวายอ่ะ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้อุตส่าห์มาเร็วๆมาเร็วเข้มเร็วดิวะ เฮือ <laughs> เบ็ด50ได้950ไปต่อเลยครับ มารอบ2จวดจ้าดฟาดบึ้ม ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง ขาดหนึ่งอีกแล้ว ตึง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  เริ่มจะเข้าเนื้อ ล่อซื้ออีกปะเนี่ย ไปแล้ว 1,000 เงียบเลย แป๊บหนึ่ง มา เฮ้ย มันไม่เข้าอะไรเลยนะ 3,000ผ่านไป ขึ้นไปนิดนึง60มา เต็มสักแถวให้หน่อยก็จะดีนะ สู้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  แม่นางทั้งห้า แม่นางทั้งห้า 3 2 4ครับ กริบรอบสองไม่มาเลยครับผม สงสัยจะไม่รอด ออกทะเลทีไรเกลืออีกแล้วเค็มอีกแล้ว ใช่ไหม สู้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 สาธุ99จัดไป อีกสักหนึ่งรอบนะ ทำให้เด็กมันดู 3,000 3,000 สุดท้าย เฮ้ยถามจริงรอบสองไม่มาเหรอ เบ็ดร้อยปิดเทอร์โบไปครับ ไอ้สองมึงจะมาสองตัวไม่ได้ นะ1,800 1,700 1,600กริบ เฮ้ย หมดตูดอีกแล้วหรือนี่ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ รอบสุดท้าย ตายในทะเลอีกแล้วครับ เจ็บปวดเหลือเกิน อย่าบอกนะว่า10 บาทมึงเข้า10 บาทแต่ก็เอาไว้ก่อน เข้ามาก่อนจะดีกว่า แค่10 บาทมึงก็ยังหลอกกูได้เนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ